ชีวิตที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวหลังสามีเสียชีวิต ปัจจุบันยายละอออายุ 82 ปี สังขารก็เริ่มโรยรา แขนขาก็ไร้เรี่ยวแรง เริ่มมีอาการหลงหลงลืมลืมตามวัยที่แก่ชรามากแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ดูรายการบุญไม่จำกัดนะคะ วันนี้เทศบาลเมืองอรัญญิกและทีมงานมาเยี่ยมคุณยายละออนะคะ
จ้ะ
ค่ะ คุณยายละอออายุ
82
82 แล้ว คุณยายละอออยู่คนเดียวนะคะ
อยู่คนเดียว
พักอาศัยอยู่คนเดียว แล้วก็ ตอนนี้ก็มีโรคประจำตัวเป็นความดันนะคะ แต่คุณยายก็ดูแลตัวเองได้
ยายละออยังป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง ร่างกายซูบผอม เนื่องจากเป็นโรคขาดสารอาหาร สุขภาพร่างกายของยายละออจึงไม่ค่อยแข็งแรง
ทางเทศบาลก็ได้ช่วยเหลือตามระเบียบนะคะ ก็คือเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ แต่คุณยายก็โชคดีที่ว่ามีจิตอาสา มีบ้านใกล้เรียง บ้านใกล้แถวๆนี้ช่วยดูแลอยู่
จ้ะ
ทุกวันนี้ยายละออมีเพียงรายได้ผู้สูงอายุเพียงเดือนละ 800 บาทไว้ใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลตนเอง และเป็นค่ารถเวลาไปโรงพยาบาล ในบางครั้งด้วยความสงสารชาวบ้านผู้ใจบุญจะนำอาหารมาให้ยายละออกินเพื่อประทังความหิว
บ้านก็ทรุดโทรมแย่แล้วครับ ปลวกกินหมดแล้วข้างในไม่มีแล้ว
ปวกกินหมดแล้ว
ครับไม่มีซ่อมแซมแล้วครับ
แล้วแกอยู่ยังไงครับคนเดียว
ก็อาศัยลูกบ้านชาวบ้านข้างเคียงช่วยกัน ครับถ้าจะไปไหนมาไหนก็มีคนช่วยกัน ครับ
ยายละอออาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเก่าทรุดโทรมอย่างมาก สังกะสีผุพัง เวลาฝนตกน้ำจะรั่วเปียกบ้านและที่นอนของยาย สร้างความยากลำบากให้ยายละออเป็นอย่างมาก
นี่ก็อยากให้ผู้มี ใจบุญนะคะ ที่ดูรายการบุญไม่จำกัดนี้นะคะ ถ้ามีน้ำใจอยากช่วยเหลือคุณยาย เชิญช่วยเหลือคุณยายได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบ 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมมอบ 10,000 บาท ผู้มีจิตเมตตาร่วมสมทบ 3,000 บาท เพื่อให้ยายละออได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่